เดี๋ยวเราจะลองสุ่มให้ดูนะ เราแบบว่า อยากให้ ROV ใจดีกับเราหน่อยนะคะ โอเค กดซื้อไปแล้วนะ 50 กล่อง ขออนุญาตแคปภาพไปก่อนนะคะ สำหรับ Bijan สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับสกินใหม่เข้าไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับสกินตรุษจีนนี้ของตัว Bijan นะคะ ก็เป็นสกินสุดท้ายเลยที่เข้ามานะ ก็คงหมดแล้วแหละสำหรับตรุษจีนปีนี้นะคะ แล้วก็มาในราคาสุดน่ารักมาก 1190 ราคาเท่ากับไวโอเลตเลย เราคิดว่าจะแบบมาแพงเพราะว่าเห็นเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้อลังการนะ สำหรับใครที่ชอบแบบเก็บเอฟเฟกต์หรือว่าสกินอะไรสวยๆนะคะ ก็แนะนำให้ซื้อไปเลยนะ คลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะเพื่อไม่พลาดกิจกรรม ROV แล้วก็อะไรใหม่ๆนะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที Golden เติมเกมเติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำนะ ID skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID นะคะ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดีรีวิวเยอะนะคะ ทุก ID มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ID ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ โอเค คือจริงๆอะ ว่าจะทำคลิปตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วแต่แบบหมด passion นะคะ คือ แบบมันหมด passion จริงๆนะกับทำลง YouTube คือคนก็ไม่ค่อยดูอะไรอย่างนี้ด้วยแหละ ก็แบบพอไปดูช่องอื่นแล้วก็แบบอุ๊ยทำไมแบบคนมาดูเยอะจังอะไรอย่างนี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะก็จะมาเดี๋ยวรีวิววงแหวนเวทด้วย คือจริงๆอ่ะเราอยากได้ทั้ง2 skin เลยทั้งตัว Bijan กับไวโอเลตเลยนะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าถ้าสุ่มเนี่ยจะออกไหม คือเราอ่ะไปดูคลิปคนที่สุ่มมานะ ก็แบบว่า เขาบอกว่าออกยากมากนะคะ คืออยากลองดูว่า สุ่มสัก 50 กล่องเนี่ยจะออกไหมนะ คือเราคิดว่าอาจจะไม่ออกหรือเปล่า เพราะว่าเปอร์เซ็นต์สกินถาวรมัน 0.30 นะคะ เดี๋ยวเราจะลองสุ่มให้ดูนะ เราแบบว่า อยากให้ ROV ใจดีกับเราหน่อยนะคะ โอเค กดซื้อไปแล้วนะ 50 กล่อง ขออนุญาตแคปภาพไปก่อนนะคะ สำหรับ Bijan เปิดไป 250 คูปอง ออกไว้ออก โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับ 250 คูปอง ก็ไม่สุ่มแล้วนะ <laughs> ไม่สุ่มแล้วนะ โอเค ออกยากจัง 50 กล่องไม่ออก คือจริงๆอ่ะ เปอร์เซ็นต์ skin ถาวรอ่ะ มันน้อยมาก 0.30 นะคะ เดี๋ยวเรารอซื้อเป็นแบบว่าราคาเต็มดีกว่านะ คือเราเห็นแบบคอมเมนต์อ่ะ บอกว่า 2 กล่องผมก็ออกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวลองไวโอเลตสัก 2 กล่องนะ อ่ะ ไวโอเลต 2 กล่อง จะออกไหม แบะ ไม่ออกนะคะ โอเค ไว้แบบว่าเดี๋ยวไปซื้อราคาเต็มแล้วกันนะคะ ไปทำคลิปรีวิวให้ดูอีกทีนะ อ่ะ เรามาดูกันที่วงแหวนท้องทะเล ลืมบอกนะว่าไอ้พวกตัว skin bijan อะไรเงี้ย เหมือนมันจะมาแบบลดราคาแค่รอบเดียวนะคะ รอบอื่นน่าจะขายเป็นราคาปกตินะ 2,000 บาทประมาณนี้นะคะ โอเค วงแหวนเวทท้องทะเลตั้งแต่ 12 ถึง 18 นะ แป๊บเดียวปะ อุ้ย มีเกือบครบทุก skin แล้ว ขาดแค่ skin อ้อยนะคะ limited โอเค จะบอกราคาเลยแล้วกันว่า limited ตรงนี้นะคะ ราคาประมาณ 450 คูปองก็ได้ skin แล้วนะคะ เพราะเหมือนเดิมอะวงแหวนเวทก็เดิมๆ เฮ้ย ขั้นต่ำใช้แค่ 5 ชิ้นนะ เอาไว้แลกเป็นอะไรเนี่ย ไอศครีม เอามาทำไมอะ <laughs> ไอศครีม แล้วก็ไปแบบชิ้นส่วนอะไรประมาณนี้นะ มีตาลเชิญท่าเต้นด้วย มีอันนี้ ตาลเชิญรูปโปรไฟล์ น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะลอง โอเค จะลองสุ่มให้ดูแล้วกันนะคะว่า รู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเลยเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวลองสุ่มให้ดูสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าคือเราอาจจะเก็บคัมภีร์ไว้สุ่ม skin ที่มันแบบอีตีมอะไรประมาณนี้นะคะ เปอร์เซ็นต์เป็ดน้อยจะอยู่ที่ 67.11 นะคะ อ่ะ ลองสุ่มให้ดู 5 คัมภีร์ก็มีความหมายแล้วนะ แพงอ่ะ 5 คัมภีร์ก็ 30 คูปองแล้วนะเนี่ย ได้เป็ดมาตั้งตัวหนึ่ง โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับเป็ด1ตัว คลิปนี้ก็คงแบบ ขอพูดตรงๆเลยนะคะทุกคนว่าเราก็คงไม่ได้มาสุ่ม skin อะไรให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเยอะนะ เพราะว่าหนึ่งก็ด้วยทุนทรัพย์นะคะ ก็เราก็ต้องใช้เงินอะไรประมาณนี้นะ แล้วเราก็แบบรู้สึกท้ออะ ทำคลิปไปคนก็ไม่ค่อยดู บางทีก็แบบบางช่วงก็แบบว่าไม่อยากทำคลิปแล้วอะไรประมาณนี้นะ แต่ก็เราเหนื่อยด้วยแหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ